บทที่แปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติตอิติวิหรติกัปปิลวัฏเน อิสิปเตนะ มิคทเย ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอมันเตสิ เทวเทวเม ภิกขเม ภิกขเว อันเต อันตาปปัพพชิเตนะมนะเสวะตัพพายโยจายังกาเมสุกามะสุขิลิกาสุขิลิกา นุโยโคหิโนคัมโมปทุชนิโก อนาริโยอนัตตสันหิโต โยจายังอัตตกินอัตตกินละมัฏฐานุโยโคทุกขอนาริโยอนัตตสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุอนุปปอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะสัมพิ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีกสมายะ อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติกตมาจาทะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยัตถิถังสัมมาทิฏฐิ สัมมากัมมันโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโปสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโข ลาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะสัมพุทธา อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมะ มัชฌิมาปฏิปทาคตาเทคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลิปิทุกขามะระนัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขาโทมนุสสุปายาคาสัสสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปัจฉังนะละภติตัมปิทุกขัง สังคิตเตนะ ปัญจุปทานะปาทานักขันธาขันธา ทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคสคตา ตตราตตราพินันทินีเสยทิทัง กามาตัณหาภวตัณหา วิภาวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโย ตัสสะเยวะตัณหายะ อาเสสะวิลาวิลาคนิโรโทจาโค ปฏินิปฏินิสักขสักโกมุตติ อนาลโย อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันโตสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังอิทังทุกขังอริยสัจจังเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุท อุทปฏิตังโขปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริยยันติเมภิกขเวปุเพ อนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาต ปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตปันติเมภิกขเว สัจจังปริญญันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตัง อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชา อุทปฏิ วิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิ ญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขานิโรธานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโก อุทปทิตังโขปนิทังทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชาอุทปทิอโลโกอุทปทิตังโข ปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจติกา สัจติ สัจจิกะตันติเม ภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอโลโกอุทปทิอิทังทุกขานิโรธ คามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอโลโกอุทปทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตพันติเม ภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิอโลโกอุทปทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอโลโกอุทปทิยาวกิวัญจาเม ภิกขเววิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏถังทวาทการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะ สุวิสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมสมาลเกสสัมภามเกสัสนภามเนยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยสิง ยะโต จักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริปถังทวาทกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐอาถาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาลเกสภามเกสัสนภามเนยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยสิงญาณญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุปอุทปทิ อากุปเมวิมุตติอายะอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุปุนัพพะโวติอิทะ มะโวจะภควา อัตตนมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุ อภินันทุง อิมัสมิญจะปนะ เวยาเวยากะละกะละนัสมิงพัญญามานีอายสมันโตโกฏัญญสะวิรชังวีตมรังธรรมจักขุงอุทปทิยังกินจิ สมุทัยธัมมังพัน สัมสัพพันตังนิโรธ นิโรธธัมมันติ ปวัตติติติปวัตติ ปวัตติเตจะภควตา ธัมมจักเกภูมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปติอิสิปะเตเนมิคทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสมมาเนนวาพามเนนวาเทวเนนวามาเนนวาพามุนาวาเกนิจิวาโลกัสมินติภูมานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกาสัทเทวนังสัทธังสุตวา ตาวาติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวาติงสานังเทวนังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมมานะรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีเทวเทวนังสัทธังสุตวา ปารณิมิตวสหวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปารณิมิตวส วัตตินางเทวาสัทธังสุตวาพามะ พามกายิพามกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตภควตาภาราณสียังอิสิปเตนะมิคทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติอภวัต ติยังสมาเนนะพามเนนวาเทวเนนวา วามาเลนวาพามุนาวาเกนิจิวาโลกัสมินติเตหิเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพามโลกา สัตถุอัมพุคคัจฉิอายัญจะทัสสะหสีโลกธาตุ โลกธาตุสังกัปปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปป มาอัปปมาโย อัปปมโนจะโอคาโรโอภาโสโลเกปตุละโหสิ อติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายสมันโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญญ โกนัญโยเตวะวะนะมังอโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควาติ บทที่สิบสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิปโพวินยูหีติ บทที่สิบเอ็ด บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอติถะ อัฏฐปุริสาภคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักตวา สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาว อูปสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนัง โอธรรมรัตโอสถังอุตตมังวรัง ปริวคาหูปะสมัยนางธรรมเตชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาพยาวูปัสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาโหเนยังปาโหเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร นะโมตัสสะภะคะวะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชนะสานกตาพุทธาเชตวามะลังสะมะลังสวหานังจตุสัจจาสพัง เยเยวิปิงสุนาราสภาตันหังคราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหัง อุเรสัพพคุณากาโรหัตเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักกิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิง โมคคัลลโนจวามะเกทักกิเนสวเนไมหังอาสุงอาสุงอนันทาราหุลา กัสสโปจามหานโมภาสุงวมโสตะเกเกสันโตปิติภาคสมิงสุริโยวปะพังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมาโร กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวะทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง วัฒเนนิจังปริทาสีคุณากาโร อังคุลิมาโลจาอุปาลีนัสสิวลีเทราปัญจมีชตานาลาเถติรกามะมาเสสาจิติมหาเทราชิตวิชิตาชินะสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตชินะอังคมังเคสุสันติตารัตนังพุระโตอาสิ วาเม อังคุลิมาลกังขันธโม ทะชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรบลิตันจะอาฐานาทิยสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปกาลิชันติตาชินานาวรสังยุตตาสัปปากา สัตสัตตปากาละลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัตยัมตุปัทวา พาหิวาตาปิตตจันไพลัมปทวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินปัญชลมัจจัมหิวิหารันตัง มหิตะเลปัสสมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิจิมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตุปัทโวสัทธมานุภาวะปริโตจรามิชินา ชินา สังฆานุภาเวนะชิตารายโยสัทธรรม ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาวะ เวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธมานุภาวะปริโตจรามิชินัมปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสานะพาหุงสหัสสามะมิมินิมมิเตสาวุทันตังสีเมฆลังอุติตโพรัสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมพิยุติสัพพลติง โครัม พลติงโคลัมปนาคาวกมะขมัทัตถะยักขังขันติสุทันตาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาคาคิลิงคัชวลังอธิมัทภูตังคาวาคิจักกวัสนีวาสุทารุนันตังเมตตัมภูเสกาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุคิตขะคามติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมะละวันตัง อิทธิปิสังคตมโนชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานากัตถมุทลังอีวาขพีนียาจินจายาทุทธาวจนังชนะยากามเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวะวิหายามติสัจจกวัฏเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอติมัตตภูตังปัญญาปฏิปัชชลิโตชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคาวิพุถิงมหิถิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมปยันโตอิทูปเทสาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกขหะทุกขหะทิฏฐาพุชเคนะสุทัตถหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิพิกาพิธานังญาณคเทนะ วิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชมัง มังคละอัฏฐคาถายโยวจโนทินาทินีสรเตวตันติหิ หิตวาเนกาวิวิธานิจุปัฏฐาวานิโมกขังสุขังอธิคเมยานโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปนินางปุเรตวาปรามีสัพพาสัมปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเมชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุกโนสุโมโตจะสุยิถังพมจริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมณี มันปทาคินังกตวานังละพันตเทปทาคิเนภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกลนเตเตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารมิกาทานาปฏิอุป อุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราปัสสานภูตาตุสิตาภควาเตชลาภุชาเยปิจะอันทะ อันทสัมภวาสังเสทชตา อัทโวปยะ อัทโวปวะ ปะปะปะวะปะ อัท อัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัมเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมสัมมาทลาจัปุคลาสังโฆโตโหตุสมุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัพ สัทธัมโมสัมเพปิสัมมาจ จริโน วุถิงสัมปปาปุเนยมาธัมเมอริยป เวทิตา ปสันนาโหนตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชันโต กาเลกาเลเทโวปวัสตุ วุธิภาวยาสัตตานัง สมิทธิงเนโนเมทเนง เอวังธัมมเมนะราชราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยากุโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปนิโนเอตาวตาจะอัมเหหิภะ ภาสัมตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสุทธายะ สีลังรักขันตุสัพพเทสัพพทาภาวนาภิลาโตภิลา ภาวนาภิลตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพัทธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจนันปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพัทธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพัทธมิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงสถิตในกายในจิตของข้าพเจ้า เพื่อเป็นเกราะคุ้มครองภัยและดลบันดาลจิตให้ลูกยินดีในการทำดีด้วยเถิด ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ